涙集めて夜空へ返そう。揺らぐことない愛だけばらまけさ生きてるかどうかわかんなくなっちゃった夜は星の見えない夜空に飲み込まれてしまう。消えないで光、迷いそうな心が叫ぶ。ただ君に会いたい。幻想も無双の中を本気で疾走。体中の奇跡が目を覚ます。忘れないで一人じゃないよ。いつだって We are just a dreamer. Take up, get up, get back love in our hands. 揺らぐことない愛だけばらまけさどんな明日を夢見ていこうか今夜。
การคำนวณของผมไม่มีคำว่าผิดพลาด และอนาคตของพวกนายก็อยู่ในการคำนวณของผมแล้ว รวมถึงอนาคตของมุเกนโจด้วย จากนี้ไป ผมจะเป็นคนกำหนดเอง
ตอนแผนลักลอบขึ้นมุเกนโจ เป้าหมายของเราคืออิว อ๋อ
เป็นอะไรไปอะฮะ ถ้าไม่มีงานทวงของพวกเธอก็น่าจะรีบไปหางานพิเศษซะสิฮะว่ายังไงล่ะ
พวกเราคือ Get Backers เป็นนักทวงของนะเฟ้ย งานอื่นเนี่ยเราไม่ทำหรอกนะ
ไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีกินนะ
เฮ้ย
บอนจังหิวข้าวจังเลย
เงียบนะอดทนหน่อยเซ่
<laughs> เอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ทานเองค่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะนาสมิจังใจดีจังเลย
ทำไมต้องไปใจดีกับพวกขี้เกียจนี้ด้วยนะ
ดีล่ะเดี๋ยวเราเข้าเถอะนะฉันขอสมิธนะ
งั้นของฉันเอา ถ้าไม่รังเกียจเอาของผมไปก็ได้นะ
โอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะขอบใจมากเลยนะคาสกิจังอุ้ยดีจังเลย
แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ คือว่าถูกเรียกมา ถูกเรียกมาเหรอ
ฉันมีคนเรียกมาเองแหละเนอะคาสกิจัง
เฮฟ
เอ๊ะอะไรกันน่ะฮะ
ถ้าเป็นงานทวงของก็น่าติดต่อพวกเราสิจะไปจ้างผู้มือสมัครเล่นทำไมกันเล่าฮะ
นี่คาสกิจังจะมาแย่งงานฉันแล้วเหรอเนี่ยฮะ
เปล่านะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ไม่ได้มีแค่คาสกิคนเดียวด้วยนะ เข้ามาสิทั้งสองคน
ชิโด
ฮิมิโกะ
เจอกันอีกแล้วนะบาน
โถ่เอ้ยฉันไม่ได้อยากเจอเธอสักหน่อยนะแล้วนี่จะเรียกคนนี้มาทำไมกันเล่าไม่เข้าใจเลย
นี่งานใหญ่นะ แล้วก็ยากมากด้วยล่ะ
งั้นเหรอ
มีแค่นี้ใช่ไหม
รายละเอียดของผู้ว่าจ้างฉันจะบอกเมื่อคนสุดท้ายมาถึง มันเป็นงานสำคัญ ผู้ว่าจ้างก็เลยเรียกคนที่มีฝีมือมารวมกัน เพื่อกันไม่ให้งานพลาด จะบอกอีกครั้งนะว่างานนี้เนี่ยอันตรายมาก ดังนั้น จะรับหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพวกเธอแต่กินจังชิโดคุงคาสกิคงไม่ปฏิเสธงานนี้แน่
คงจะ เกี่ยวกับมุเกนโจอย่างนั้นใช่ไหมล่ะครับ
อ่ะมาแล้ว คนสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไม่ว่ายังไงก็ทำใจให้ชอบเมืองนี้ไม่ได้สักทีนะ หรือว่าเป็นเพราะว่าอากาศไม่ดีวะ
อาคาบาเนะ
โอ้ ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะครับคิดถึงจังเลย <laughs> อืมดูท่าทางงานนี้น่าจะสนุกจริงๆนั่นแหละนะจริงๆนะ
เฮ้ย
นี่แหละคนสุดท้ายดรแจ็คเกอร์ เอาล่ะมากันครบแล้วนี่ นี่แหละสมาชิกของทีมสนิทกันไว้นะจ๊ะ
นี่เฮฟเดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรเหรอ
คิดอะไรอยู่กันเนี่ยเธอก็รู้ว่าหมอเนี่ยเคยทำอะไรพวกเราเอาไว้บ้าง
เฮ้ยแล้วยังจะมาร่วมทีมอีกเหรอเนี่ยฮะ
เป็นการต่อสู้ที่สนุกและก็ประทับใจจริงๆนะครับคงจะไม่ลืมลงไปอีกนานแล้วล่ะ
เฮ้ย
ถ้าจับคู่กับโมนี่แล้วก็ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะจะไปไว้ใจได้ยังไงคราวก่อนฉันก็โดนเกือบตาย
ว่ายังไงล่ะคุณอาคาบาเนะคิดว่าจะทำงานร่วมกับพวกเขาได้ไหม
ผมน่าไม่เรื่องมากหรอกครับ เอาเป็นว่าเรื่องการเลือกคู่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ coordinator ก็แล้วกันนะครับ
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละว่ายังไงล่ะ งานเนี้ยถ้าเราขาดใครสักคนเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จก็จะลดลง อีกอย่างนะถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆแล้วก็ คงไม่มีการมาเลือกผู้ร่วมงานหรอกแค่ทำงานให้บรรลุภารกิจก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เข้าใจแล้วล่ะนะ ถ้าพวกเราเป็นมืออาชีพ เรื่องการเลือกคู่หูมันก็ไม่จำเป็นเลยสินะ แต่ว่า ก็ได้ อย่ามาขวางมือขวางเท้าฉันกันละกันอย่าหาว่าไปเตือนล่ะ
ใครกันแน่
งั้นตามนี้นะ เอาล่ะ ไปหาผู้ว่าจ้างกันเถอะ
พวกบันคงจะเป็นอะไรไหมนะ ต้องไปทำงานร่วมกับคนที่เคยสู้กันมานะ
ไม่เป็นไรหรอกนะห่วงแต่เรื่องผู้ว่าจ้างจากมุกินโจนี่แหละนะ
มุเกนจอที่ว่าน่ะคือตึกสูงๆที่เห็นอยู่ตรงนั้นสินะ เป็นสถานที่ยังไงกันนะ
เธอไม่รู้ก็ดีแล้วล่ะนัตสึเมะ ที่อยู่ของผู้ว่าจ้างอยู่ชั้นล่างสุดของมุกินโจเหรอเนี่ย ไม่ค่อยสมกันเลยนะครับ นี่ยังไม่เข้าเขตของมุกินโจเลยด้วยซ้ำอ่ะฮะ
นั่นสิครับ
รู้ดีสมกับที่เป็นคนเก่าแก่เลยนะครับ <laughs> งั้นก็รบกวนหน่อยนะครับ
นี่ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะ ที่นี่แหละ
อะไรกัน นั่นมันซากตึกไม่ใช่เหรอ
นั่นสินะ ฉันเองก็ถูกสั่งให้พาพวกเธอมาที่นี่เท่านั้นเอง
และได้ถามอะไรอย่างอื่นจากผู้ว่าจ้างบ้างหรือเปล่าครับ
ผู้ว่าจ้างเป็นใครฉันยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
น่าแปลกจังเลยแฮะที่เธอไม่รู้ข้อมูลของผู้ว่าจ้างเนี่ยนะแปลกไหมล่ะ
การเก็บความลับก็เป็นวิธีสร้างความไว้ใจอย่าง
โอ้โห แปลว่าค่าจ้างต้องสูงแน่ๆเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันเองก็เป็นมืออาชีพนะดังนั้นถึงรู้ไปก็บอกไม่ได้หรอกนะ เฮฟค่ะตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ
<laughs> เปิดตัวได้ดีจัง ต่อไปจะมียักษ์หรือว่างูแล้วเนี่ย อยากจะรู้จังเลย
ฉันเองค่ะเฮฟค่ะ
เชอะไม่เอาไหนซะเลย งานที่เฮฟหาให้เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกที อืมมีการต้อนรับแบบสุภาพแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ว่าจะมีแบบนี้ด้วย
ถ้าล้อเล่นแล้วก็เกินไปหน่อยแล้วนะ
นี่ก็คือการทดสอบอย่างนั้นเหรอครับ
ชวนให้หงุดหงิดจริงๆเลยนะ
ตายจริง ทดสอบแล้วเนี่ย สงสัยจะหนักมือไปหน่อยมั้ง
เป็นอะไรไปครับ มาทดสอบผมไม่ใช่หรือไง
โอ้ พอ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 แล้วครับ
พอแล้วเหรอครับ น่าเบื่อจังเลย ทุกคนจัดการส่วนของตัวเองหมดแล้วใช่ไหมครับ
เร็วจริงๆมองแทบไม่ทันเลย
จะบ้าเอ้ย
เจ้านี่เลือดเย็นจริงๆเลย
เป็นอะไรไปครับจินจิคุง
ไม่เห็นต้องฆ่าอะไรนี่นะทำไมอะฮะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรผิดนะ แค่ป้องกันตัวนี่นะ นะ
อืม
ยอดจริงๆ คนที่มารวมกันที่เนี่ยคงจะเป็นยอดฝีมือทั้งนั้นสินะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม คุณเฮฟ
ค่ะ อันดับแรกสองคนนี้ก็คือนักทวงของ Get Backers มิโดบันส่วนอีกคนก็อามาโนะกินจิ ที่ยืนข้างๆก็คือนักทวงของ Beastmaster Shido หลังจากการทวงของสำเร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของนักส่งของดรแจ็คเคิลอาคาบาเนะคุโรโด เลดี้พอยซันคุโดฮิมิโกะ และอีกคนก็คือผู้นำทางผู้คุ้นเคยกับมูเคนโจเป็นอย่างดี ไมฟ้า คาสกิและฉันคนกลางเฮฟค่ะ ทั้งหมดเจ็ดคนเป็นสมาชิกของปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะ
ขอบใจมากที่มานะ ทางเราเองก็คงจะจ้างคนมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเข้าเรื่องเลยดีกว่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรเหรอมิโดบันคุง
ให้พวกเราแสดงตัวแต่ว่า นายกลับใส่หน้ากากปิดหน้าปิดตาแบบเนี้ยมันไม่แฟร์นี่หว่า
ขอโทษด้วยนะพวกเราไม่สามารถเปิดเผยตัวได้ ถ้าไม่พอใจเราก็ จะถอนตัวไปทางเราก็ไม่ว่าอะไรนะ
โถ่เอ้ยพวกนายนี่คิดอะไรกันแน่วะ
อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะ ถือว่าฉันขอเธอนะ
เชอะ
ทีนี้คงจะเข้าเรื่องได้สักทีนะแต่เรื่องที่จะพูดทั้งหมดได้ถูกกำหนดขอบเขตเอาไว้แล้ว เราจึงบอกไม่ได้ว่า มันคืออะไร แต่ให้รู้ว่ามันเป็นของที่สำคัญมากสำหรับโตเกียวไม่สิชาวญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ เราจึงอยากให้นำมันกลับมาให้ได้และเพื่อความสะดวกของงาน เราจะเรียกมันว่า อิล และคนที่ขโมยอิลไปจากเราก็คือคนในมุเกนโจ
อิล ที่ออกเสียงเหมือนกับ I L L อิลที่แปลว่าโรคละสินะ
ถ้างั้นก็แปลว่าด้านหลังของมุเกนโจมีโรคร้ายอยู่ล่ะสินะ
ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามุเกนโจเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก ดังนั้นทางเราจึงเตรียมค่าเหนื่อยไว้ให้คนละห้าล้านเยน หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจดีแล้ว ทีนี้ทางเราจะขอมอบค่าจ้างล่วงหน้ากับแผนที่ที่จะนำไปสู่อิลให้กับคนนำทางคาซึกิส่วนเงินที่เหลือก็รับหลังภารกิจเสร็จใจนะ ขอให้โชคดี
ไอ้พวกนี้มันแปลกๆนะ ว่าไหมกินจิ
อืม
เฮ้ยคาซึกิ เงินอยู่ที่แกอย่าหนีไปไหนนะเฟ้ย จริงจังเรื่องเงินจังเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกนะครับผมอ่ะไม่เอาเงินนี่ไปไหนหรอกนะครับไว้ใจได้หน่อยย้อนเหรอพูดใหม่เด้ โหฮะ เป็นละครที่สมบทบาทจริงๆเลยนะเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือร่องรอย สิ่งที่เรียกว่าอิวเนี่ย คงเป็นของสำคัญน่าดูเลยนะ
จะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญหรอกครับแล้วก็ สำหรับผมแล้วคุณค่าของงานน่ะอยู่ที่ความสนุกต่างหากล่ะครับ ไปก่อนนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่นัดพบ อย่าสายล่ะ
มุเกโจ ไม่นึกเลยว่าจะต้องกลับไปที่นั่นอีกนะ
ชิโด
ขอตัวนะ
นี่บาน มันเป็นสถานที่ยังไงกันเหรอ ไอ้มุเกนโจเนี่ย
ปลายศตวรรษที่ยี่สิบน่ะ เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างหนักขึ้นจึงทำให้ตึกพวกนี้ ถูกทิ้งร้างเอาไว้ และก็ มีประชากรประมาณ สองหมื่น คนมีแต่เรื่องผิดกฎหมาย แต่ก็เป็นสลัมที่แม้แต่ตำรวจเองก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เลยแหละนะ เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละไอ้มุเกนโจเนี่ย
แล้วข้างในมันเป็นยังไงเหรอ
นั่นน่ะสินะ ถ้าอยากรู้เนี่ยไปถามกินจิดีกว่า เพราะว่าที่เนี่ยคือบ้านเกิดของเจ้าหมอนั่นแหละ
อย่าเพิ่งรีบยอมแพ้สิเจ้าพวกกระจอกเอ้ย
นี่พวกนายจะขอเข้าแก๊งโวเพื่อจะทำเทพเท่านั้นน่ะเหรอถ้าแค่นี้ก็เลิกคิดได้เลย
เดี๋ยวก็ตายหรอก
พวกแกใหญ่มาจากไหนเนี่ย นี่มันราชาเหรอเนี่ย ดีแล้วเหรอครับคุณกินจิ การที่กลับไปมุเกนโจอีกครั้งหนึ่ง
นี่คาสกิจังคือว่าเรื่องนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสองคนนั่นนะ
คงจะไม่ใช่ทั้งสองคนหรอกครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทั้งคุณและผมแล้วก็ชิโด้ด้วยก็ออกมาจากที่นั่นแล้วนะ
ก็เลยคิดว่าจะได้เจอสองคนนั่นไหมนะใช่ไหมล่ะ
นั่นสินะครับผมเอง ก็มีคนที่อยากจะพบเหมือนกันก็เลยอยากทำแบบนั้น
ฮะ ใครกันเอ่ย
ตอนนี้ยังคงบอกไม่ได้หรอกนะแต่ว่า เป็นคนที่คุณรู้จักอย่างแน่นอน
มีอะไรเหรอโมซาร์ท มีใครมาเหรอจ๊ะ คุณชิโด
บรรยากาศดูแย่ๆยังไงก็ไม่รู้นะ
ก็แต่งตัวยั่วดีนักเนี่ยนะคิดว่ามาเที่ยวงานโรงเรียนหรือไง
ระวังตัวให้ดีนะครับ การนำกระเป๋าถือสร้อยคอหรือแม้แต่นาฬิกาที่ไฮโซเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายมาก
อาจจะโดนปล้นเชียวนะ คุณนายหน้า อย่าลืมสิ ว่าคุณต้องกลับมาคนเดียว ใช่ไหมบาน
อ๋อฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ งานของคนกลางหมดลงแล้วนะเฮฟ
อย่ามาล้อเล่นนะ การดูว่าพวกเธอเข้าไปเรียบร้อยหรือเปล่าก็เป็นงานของฉันนะยะ
คุณเฮฟครับมันอันตรายนะครับ
รับจริงๆเลยนะ กลัวหลงทางจัง
ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับเดินตรงไปอีกหน่อยก็จะเห็นทางเข้าไปที่มุเกนโจแล้วล่ะครับ มุเกนจิ
อ่าถ้าทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ทางเข้าก็คือประตูทางใต้อันเนี้ยตรงกับแผนที่ไหมล่ะคาสกิจัง
ถูกแล้วครับนี่คือทางเข้า
เอาละ
อืม กินจังเนี่ยคุ้นเคยกับที่นี่ดีจังเลยนะ
ก็คุณกินจิอ่ะเขาโตมาที่นี่นี่ครับถ้าเกิดว่า พูดถึงราชาอามาโนะกินจิแล้วก็ ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะครับแต่ว่าการกลับมาของราชาผู้ซึ่งเคยออกจากมุเกนโจแล้วในครั้งนี้อาจจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตก็ได้ มุเกนโจอ่ะเป็นสถานที่แบบนี้นะครับ
ถ้างั้น คงต้องแยกกันแล้วล่ะคุณเฮฟ
ไปก่อนนะเฮฟ อะเฮฟ
นี่เดี๋ยวสิ ทำไมการจากกันครั้งเนี่ย มันเหมือนกับว่าจะไม่ได้พบกันอีกอย่างนั้นน่ะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกนะพวกนั้นเก่งจะตายนี่นะ อะใครเนี่ย
เป็นไงบ้างกินจิมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
อืม เปลี่ยนไปนิดหน่อยอะนะที่นี่อะ
อย่างนั้นเหรอ จุดประสงค์ของเราก็คือการนำอีออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หลีกเลี่ยงการต่อสู้เถอะนะครับ เฮ้พูดง่ายนี่ฉันก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันละนะ แต่ว่านะ
ยั่วเยี้ยจังเลยเจ้าพวกเนี้ย
คุณแจ็คเกอร์จะทำอะไรน่ะฮะ
ผมบอกไปแล้วนี่ครับ ว่าสำหรับผมแล้วอ่ะค่าของงานอ่ะมันอยู่ที่ความสนุกต่างหากล่ะครับ
หยุดนะ
คิดจะปกป้องศัตรูเหรอครับคุณกินจิ ฮะว่าอย่างไร
ไม่เห็นต้องทำขนาดนั้นเลยดิ เลิกฆ่าคนไปได้สักทีเถอะนะ
ทำแบบเนี้ยจะเป็นอันตรายต่อการทำงานนะครับรู้ไว้ซะด้วย
เฮ้ย
คุณก็คือ ราชา อามาโนะ กินจิใช่ไหมครับ
ชู
อ๋อกลับมาแล้วสินะครับ
เด็กคนนั้นใครกันเนี่ย
ฮ่าฮ่าเพื่อนสมัยอยู่แก๊งโวน่ะ ชื่อว่าชูอ่ะ
ดีใจจังเลยคุณกินจิกลับมาแล้วกลับมาฟื้นฟูแก๊งโวนะสินะครับ
เออ ไม่ใช่หรอกนะ ฉันน่ะมาทำงานต่างหากล่ะ
ไม่ได้กลับมาฟื้นฟูโวหรอกเหรอครับ ไม่
ฉันน่ะกลับไปไม่ได้แล้วล่ะ
คุณน่ะรู้อะไรบ้างไหม ว่าตอนที่คุณไม่อยู่น่ะที่นี่เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มาคูเบะ กำลัง เริ่มทำอะไรอยู่ คุณน่ะรู้บ้างไหม
พูดมากไปแล้วนะ
ฮะ
ชู
เดี๋ยวนะกินจินี่มันแก๊สพิษนะ
มันจะทำให้เป็นอัมพาตนะหนีเร็ว
ไปเถอะนะกินจิไปสิ ไปเลย
<laughs> นี่เหรอราชาที่ร่ำลือกันน่ะ ไม่เท่าไหร่เลยนี่ฮะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ควรจะสู้กับฉันหรอกนะ
ทำไม ทำไม ทำไมต้องฆ่าเขาด้วย อภัยให้ไม่ได้
อะไรกันน่ะ <laughs> ทำเอาตกใจหมดเลย ฉันจะเอาคอ ของราชาไปฝากมัคคุเบะเอง มัคคุเบะจะได้รู้กันว่าราชานะ พ่ายแพ้ แกชักคนดีแล้ว เอ๊ะคนเหรอ
สุดท้ายคุณก็ช่วยตัวเองไม่ได้แต่ว่าจะให้คนตายก็ยังเสียดายนะใช่ไหมล่ะครับ อามาโนะกินจิคุง
今はまだ紐解けない胸の奥のガラス細工、信じてるあなただけを感じてるリプレイ。歩き慣れた駅までの道のりも枯れずに枯れずにもたれた販売機もどこにも見つからない。心は素直になれない。世界中どこにあなたはいるの、繰り返し探し続けてる。今はまだ紐解けない胸の奥のガラス細工、信じてるあなただけを感じてるリプレイ。
ปันจังตกอยู่ในที่น่าลำบากซะแล้วสิ
รู้แล้วนะแต่ว่าเป็นการลอบเข้ามายังไงเล่าแต่ว่านี่มันอะไรกันเนี่ย
ถามฉันได้ไงเล่า
ตอนนี้ศัตรูรู้ตัวหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มันมาต้อนรับเราถึงที่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยตอนต่อไปเสนอบาคุเบกชายผู้ล่วงรู้อนาคต